อารมณ์ขัน ปกติหลวงปู่จะเป็นผู้มีอารมณ์จิตแจ่มใส บ่อยครั้งท่านก็แสดงอารมณ์ขันให้ทุกคนได้นั่งอมยิ้ม เช่น เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่มีอาซิมท่านหนึ่งตามเพื่อนมากราบหลวงปู่ คงด้วยความที่แกประทับใจในใบหน้าที่เมตตาประกอบกับผิวพรรณที่ผุดผ่องของหลวงปู่ แกจึงเผลอจ้องหลวงปู่อยู่เป็นเวลานาน หลวงปู่จึงหันมาทางอาซิม แล้วพูดอมยิ้มว่า สมัยหนุ่มๆ ข้าหล่อกว่านี้อีกนะ ทำเอาอาซิมเก้อเขินไปเลย แต่แท้จริงแล้วหลวงปู่จะสอนให้พิจารณาอยู่เนืองๆว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ตัวเราในวันนี้ก็ไม่เหมือนกับตัวเราในวันก่อน อะไรอะไรมันก็ต้องเสื่อมไปเสื่อมไป อีกครั้งหนึ่ง นิสิตชายร่วม10คนที่มาสนทนาธรรมประจำกับท่าน มานั่งเรียงรายอยู่ที่ม้านั่งข้างหน้าท่านในตอนหัวค่ำวันหนึ่ง บางคนก็มาบ่นเบื่อโลกให้ท่านฟัง บางคนก็บอกว่าอยากบวช ท่านมองหน้าทุกๆคน แล้วก็พูดอมยิ้มว่า พวกแกน่ะ เบื่อไม่จริง เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวอยาก แค่ได้ยินเสียงผู้หญิงเขาพูดจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋า ก็เสียวไปถึงกระดูกชั้นในสุด เสร็จเขา ทำเอาบรรดาลูกศิษย์ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น ต้องนั่งก้มหน้าไม่กล้าสบตาท่าน เพราะความเขินอาย แล้วก็พากันหัวเราะไม่หยุด นี่แหละนะ ความไม่สม่ำเสมอของใจเจ้าของ เดี๋ยวเบื่อ เดี๋ยวอยาก เดี๋ยวฟู เดี๋ยวแฟบ เดี๋ยวสงบ เดี๋ยวไม่สงบ สังขารทั้งนั้น ยังมีเรื่องน่าขันอีกเรื่อง ก็คือเรื่องของคนอยากถูกลอตเตอรี่ เฝ้ามาอ้อนวอนขอร้องท่าน ซึ่งโดยปกติแล้วท่านเป็นผู้ไม่ส่งเสริม และไม่เคยให้หวยใครๆ แต่วันนั้นท่านคงต้องการให้คนอยากถูกหวยผู้นั้นเลิกมาตื้อท่านอีก ท่านจึงเขียนเลข7ตัวใส่กระดาษ พับไว้ข้างตัวท่าน แล้วก็รอเวลาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งใกล้เวลาหวยออก ท่านจึงยื่นให้ชายผู้นั้น แต่ทว่าสายเกินไปเสียแล้ว แกวิ่งไม่ทันข้ามประตูวัด หวยก็ออกแล้ว ว่ากันว่าตัวเลขตรงไม่ผิดเพี้ยน คนเราไม่ประกอบเหตุอันควร แต่หวังผลเลิศก็จะเป็นเช่นนี้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องชวนให้อมยิ้มเกี่ยวกับการบูชาพระเครื่องของหลวงปู่อีกเรื่องหนึ่ง คือตอนสายวันหนึ่งมีผู้ไปเช่าบูชาขนาดย่อมๆของทางวัดสะแกมาหลายองค์ แล้วก็นำมาขอให้ท่านประสิทธิ์ซ้ำอีก โดยกล่าวกับหลวงปู่ว่า ขอหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตให้ด้วยครับ ผมจะนำไปบูชาไว้ที่รถ หลวงปู่หัวเราะพร้อมกับพูดว่า ข้าไม่ใช่พระเฝ้ารถนะ ครั้งหนึ่งเคยมีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ หลวงปู่บวชมานานเคยคิดจะสึกไหมครับ หลวงปู่ตอบแบบอมยิ้มว่า เคยคิด แต่ถ้าจะให้ข้าสึกต้องเอาเงินใส่ให้เต็มปี๊บ แล้วเอาปี๊บมาวางให้ทั่วบริเวณนี้ แล้วจะสึก ท่านก็ชี้มือกวาดไปทั่วบริเวณ ผู้ที่ถามก็เลยกราบเรียนท่านว่า ถ้าอย่างนั้นก็คงไม่มีใครหาเงินมาได้เท่าที่หลวงปู่ต้องการแน่ หลวงปู่ท่านหัวเราะแล้วบอกว่า ก็นั่นน่ะสิ ข้าก็เลยไม่สึก พอ ขอถวายวิดีโอและเสียงบรรยายธรรมนี้ แด่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน Umpawan ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ